สสไตรวัฒน์อิ่มใจกับสส เซียจำปาทองนะครับสสแรงงานของพรรคก้าวไกลนะครับนี่พี่เสียหันมาทักเราด้วยสสพี่ไตรวัฒน์อิ่มใจนะครับ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทุก
อ๋อ พร้อมเพรียงนะครับนี่พี่สสเรานี่มีน้ำส้มด้วย
ทีมงาน
เขาเรียกว่าของแท้ <laughs> พี่ไตรวัฒน์โชว์น้ำส้มด้วยนะครับ พร้อมแน่นอนนี่ขอบคุณมากครับสสเขต8สมุทรปราการพรรคก้าวไกลแล้วก็บัญชีรายชื่อ เบอร์3ของพรรคก้าวไกลนะครับพี่เสียกับพี่ไตร
ปัญหาพื้นที่
พนิดามงคลสวัสดิ์นะครับสสพึ่งพนิดามงคลสวัสดิ์สสเขต1สมุทรปราการของเรานะครับสสที่อภิปรายอย่างตรงไปตรงมาในสภาผู้แทนราษฎรวันนี้มาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยแล้วก็พี่หวานนะครับสมาชิกพรรคก้าวไกลเขตตำบล บางฉลงนะครับหมู่7นะครับ
สเพชร
โอเคนี่พี่หวานก็เป็นสมาชิกที่เข้มข้นนะครับ
ลุงพล
น้องชายผมนะครับ นี่ หลายๆคนเลยนะครับมาร่วมกันวันนี้
ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับ
ผมเจอใครผมก็
โอเคครับถ้าพร้อมแล้ว
คุณไหมสิริกัญญาตันสกุล
ออกไปจับกลุ่มกันที่ด้านหน้านะครับเราจะออกไปจับกลุ่มกันที่ด้านหน้า
พี่วุฒินันท์บุญชูนะครับ
ในช่วงนี้เดินผ่านนะครับ
ยืนแล้วครับพร้อมแล้วครับยืนแล้วครับ
ที่ได้ที่จุด
เดี๋ยวเราตามพี่วุฒินันท์ดีกว่านะครับท่านสมาชิกอยากให้ผมตามสสท่านใดนะครับบอกได้เลย
ดูก่อนหน้านะครับระยะทาง 17 กิโลเมตรไกลไม่ไกลผมว่าในแมปไม่ไกลหรอก
นะครับ พี่วุฒิกำลังคุยกับสมาชิกนะครับ
ในแมปคงไม่ไกลหรอกครับสั้นนิดเดียวแต่
พร้อมนะครับธนา
อาจจะไกลนะครับไม่ไหวพักก่อนได้นะครับไม่ต้องฝืนตัวเอง
พี่ใหม่นะครับพี่ใหม่
ปั่นรับด้วยนะครับ
รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล
ปั่นเพื่อสานสัมพันธ์นะครับ
คุณไหมสิริกัญญาตันสกุล
เรียนเชิญทุกท่าน
เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ตำบลบางปลาครับ อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ หรือเป็นพื้นที่ดูแลของเขต5ของสสก้อยนะครับสมุทรปราการวันนี้ทางพรรคก้าวไกลมีกิจกรรมหลายกิจกรรมนะครับโดยเฉพาะกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้ก็คือการ ปั่นจักรยานรอบคลองส่งน้ำจังหวัดสมุทรปราการหรือที่เรียกว่าคลองชลหารพิจิตรนะครับคลองส่งน้ำที่เป็นระบบระบายน้ำที่สำคัญของจังหวัดสมุทรปราการ นะครับ เราไปเอาขาตั้งกล้องพี่ต้องหน่อยลืมอยู่ตรงหน้าใหม่
สำหรับท่านใดทีมนักปั่นท่านใดที่พร้อมแล้วนะคะสามารถ
นะครับ พอด้านหน้าของเรานะครับยังเจอสสฟ้ารัชนกสุประเสริฐ
ถ่ายรูปร่วมกันก่อน
สสไอนะครับ รัชนกศรีนอกนะครับนี่ครับ
สามารถเอา
สสสุรเชษฐ์สสนี้โอ้โหวันนี้สสมา
มาตรงจุดสตาร์ทได้เลยนะคะเราถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
เกือบ 20 สสนะครับ มาที่สมุทรปราการมาที่คลองส่งน้ำชลหารพิจิตรนะครับ ซึ่งถือเป็นจุดที่เป็น
ค่ะพิธีการด้านในนะคะ
โอ้ยขอโทษครับพี่ต้า <laughs> ขอโทษ
ก่อนงานช่วงแรกได้จบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเป็นพิธีการ
เจอกับสสพี่ต้านะครับ
สำคัญของงานในครั้งนี้นะคะสำหรับช่วงสาย
เดี๋ยววันนี้ใครจะปั่นบ้าง
นะคะ
ธนา
ก็
ธนาปั่นไหม โอ้โหธนาปั่นเดี๋ยวพี่ต้องจะอยู่กับใครวะ
เมื่อกี้กำลังนับว่าสสปั่นกี่คน
อ๋อนี่ เรา พี่ต้าปั่น พี่ต้าปั่นด้วย โอ้
มาไกลขนาดนี้ก็ต้อง
พี่ต้าบอกว่ามาไกลขนาดนี้พลาดไม่ได้
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะทางจุดสตาร์ทได้เลยนะคะ
พี่เชษปั่นนะครับ พี่วุฒิก็ปั่น
ทั้งที่มีจักรยานและไม่มีจักรยานนะคะเราถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะคะก่อนจะปล่อยตัวทีมนักปั่นนะคะ
พี่เชษปั่น พี่คิงนะครับ พี่คิงสมุทรปราการนะครับกับทีมเขต2พี่คิงพี่ข้าว
และขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอีกครั้งค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ไม่ได้ปั่นจักรยานนะคะแต่มีความประสงค์ที่จะไปสำรวจพื้นที่เพื่อมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะเราจะมีรถแห่ในการให้บริการนะคะซึ่งรถแห่นี้นะคะสามารถขึ้นได้นะคะซึ่งรถ
นะครับพี่ท็อป นะครับ กุญแจรถเหรอ โอเค ได้ นะครับ สวัสดีครับทีมเขต 2สมุทรปราการนะครับโอ้โห
กลุ่มนักปั่นจักรยานนะคะ
นี่อ่ะ เป็นไงครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
ขอเรียนเชิญนักปั่นจักรยานเรียงมาจับรถเรียงหน้ากระดานกันได้เลยนะคะต่อคิวกันได้เลยนะคะเราถ่ายรูปร่วมกัน
ทีมเขต2 สมุทรปราการนะครับ วันนี้มาร่วมกิจกรรมกันนะครับเพื่อน
มากี่คันครับ
ก่อนนะคะ
ๆโอ้วันนี้ขนมาเต็มกำลังเลยครับ
ขณะนี้เวลา
ได้ข่าวว่าวันนี้มีคนจะ
16:14 นาทีนะคะเดี๋ยวเราจะปล่อยตัวประมาณ
ไม่ยอมปั่น2 ล้อ
ครับผม
ไม่เกิน
จะเอาแค่ล้อเดียวก็
17 นาฬิกา
ล้อ
อยู่แล้ว
นะคะแต่ถ้าเร็วกว่านั้น
เดียวอยู่แล้ว
นะครับเราไม่ต้องถึง2 ล้อครับ
เราจะปล่อยตัวให้เร็วกว่านั้นนะคะ
ใช่ครับล้อเดียวครับอ้าว
ล้อเดียว
ขอเรียนเชิญด้วยค่ะ
นะครับ
ครับผม
เซฟตี้พร้อมเลย
น้องท็อปล้อเดียวเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็หวังว่า ผมจะ ขับขี่ปลอดภัยจนสุดถึงเส้นชัยนะครับ <laughs>
ค่ะสำหรับท่านใดที่มีจักรยานที่ต้องการจะปั่นจักรยานนะคะ
ดูผมด้วยนะครับ <laughs>
อันนี้น่าจะหลายหมื่นอยู่
ขอเรียนเชิญทางจุดสตาร์ทด้านหน้าเลยนะคะและสำหรับท่านใดที่ไม่ได้ปั่นจักรยานนะคะสามารถไปถ่ายรูปร่วมกันได้นะคะเดี๋ยวเราจะขอช่างภาพร่วมกันก่อนนะคะก่อนที่จะปล่อยทีมนักปั่นจักรยานนะคะ
เป็นแสนโอ้โห เป็นแสนเลย แล้วนะเต็มตัวจักรยานอยู่ไหน อ๋อเหรอ โอเคเดี๋ยวเราอยู่ตรงไหนดีวะเนี่ยนะ
ค่ะทีมปั่นจักรยานมาครบหรือยังคะขอ
สวยนะโอเค
เชิญสสก้อยทางด้านหน้าเลยนะคะสสก้อยเป็นคนเปิดตัวนะคะในการนำทีมปั่นจักรยานค่ะ
เราอยู่ตรงนี้เนี่ย ไลฟ์สด ใช่
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
พี่ต้อมอยู่ตรงนี้
น้องยิมอยู่ไหนเอ่ย
ที่วันนี้คว้าจักรยานมานะครับ อยู่นี่ครับพี่
โอเค
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ วันนี้คว้าจักรยานมานะครับ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับ มาเลยครับที่จุดสตาร์ท
โอ้นี่เดี๋ยวเรียงจากซ้ายไปขวาดีกว่า
นะครับมาที่จุดสตาร์ทได้เลยนะครับ เราเตรียม
สสก้อยนิตยามีศรีสสอาร์ตพิชัยแจ้งจันยา
ที่ไว้เพียบพร้อมเพียงพอแล้วนะครับ
ค่ะ
สสวุฒินันท์บุญชูสสต้า
โอ้โหซีนนี้สวยมากเลย ซีนประวัติศาสตร์
นะครับเขตวัฒนาสสสุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิ
สวยมากครับสวยมากครับ
สสวัฒรัชนกสุขประเสริฐสส
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ท่านสสนะครับประชาชนนะครับที่วันนี้นำจักรยานมานะครับ
โอ้เยอะมาก
มาเตรียมที่จุดสตาร์ทได้เลย
พี่คิงนะครับพี่คิงเขต2 สมุทรปราการที่สมุทรปราการ
นะครับ เราจะเริ่ม ส่งสัญญาณปล่อยตัวนะครับเดี๋ยวเราสัญญาณจากผมแล้วกัน
สสนี้สสเซียนะครับ
นะครับ เราจะเริ่มเขาดาวปล่อยตัวนะครับรอทุกท่านพร้อมนะครับ ทีมงานครับ
เคลียร์พื้นที่นะเราหลบกัน
ค่ะโอเคจักรยานมาเชิญด้านหน้าได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีจักรยานอยากร่วมเฟรมขอเชิญด้านหน้าได้เลยนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะใครมาร่วมเฟรมกับทีมปั่นจักรยานได้เลย
ได้ พี่ใหม่มาแล้วพี่ใหม่มาแล้วนี่พี่ใหม่มาแล้ว
ขอเรียนเชิญท่านที่ไม่ได้ปั่นจักรยานนะคะจักรยานเท้าของเราก็สามารถมาร่วมถ่ายได้นะคะ ขอเรียนเชิญด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญทีมสสก่อนก็ได้ค่ะขอเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะคะเพราะพวกเรานะคะได้มีการลงนามในการเปิดงานกันไว้แล้วนะคะแสดงว่าพวกเราจะร่วม ร่วมใจเพื่อจะก้าวไปข้างหน้าพร้อมกันนะคะ ขอเรียนเชิญใครมานั่งเป็นเพื่อนกับสสพึ่งหน่อยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะสสพึ่งดูเหงามากเลยค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ ทีมก้าวไกลไม่จำเป็นต้องเป็นนักปั่นนะคะ
นะครับ
ขอเรียนเชิญทางด้านหน้าเลยนะคะ
แชร์ภาพก่อนปล่อยตัวหน่อยครับแชร์ภาพก่อนปล่อยตัว
ครับโอ้สวยมากครับสวยมากครับ
ขอเวลา สักนิดหนึ่งสัก 2-3 นาทีแล้วกันนะครับทีมปั่นนะครับคว้าจักรยานไว้ก่อนนะครับคว้าจักรยานไว้ก่อน
ทีมปั่นทีมเดินทีมรถแห่นะคะ เข้ากล้องได้เลยค่ะ
ผมถ่ายให้
เป็นภาพประวัติศาสตร์นะคะ งานส้มปั่นสานสัมพันธ์นะคะ
ครับ
นะครับยินดีต้อนรับสสไอซ์รักชนกศรีนอกด้วยนะครับ
หนึ่งสองสาม
สสไอซ์รัชนกศรีนอกนะครับ
วันนี้เรามีสสมาร่วมให้กำลังใจเยอะ
หนึ่งสองสาม
เยอะมาก
มากนะคะ
ก้อยกับพี่แพทย์หน่อยครับ
ครับเป็นเกียรติมากครับ
5 ท่านเลยค่ะ
เจ้าภาพวันนี้
อย่าเพิ่งไปนะคะ ยังอยู่ที่ก่อนนะคะ
หนึ่งสองสามพี่อบด้วย
ขออนุญาตตากล้องงานเสื้อดำนิดนึงนะครับขออนุญาตพื้นที่ให้ตากล้องงานเสื้อดำหน่อย
อ๋อพี่นี่ด้วยครับ โอเค ขอบคุณครับ
ทุกคนเห็นพี่ตากล้องเสื้อดำหมวกทหารไหมคะ
พี่อบปั่นไหม
ทุกคนอยากสวยอยากหล่อมองที่คนนั้นค่ะ
ครับ พี่อบกับพี่ไอนะครับ
ขอสักครู่นะคะพี่เขากำลัง
อ้าว เหรียญมาแล้วเหรอ
ทุกคนให้กำลังใจพี่
โอ้พี่อบไลฟ์มาก
พี่เข้ากล้องเลยเขากล้องหนูหมุน
ยังไม่ปั่นได้เหรียญมาแล้ว
ผิดทิศครับ
โอ้โห
โอเคค่ะ
พี่ทิศ โอเค
ทุกคนเคยเห็นพี่เสื้อดำหมวกทหารไหมคะ
พี่ไออยู่หน้าไหนครับพี่ไออยู่หน้าไหนครับ
มองกล้องหลักเลยนะคะ
กล้องงานนะครับมองกล้องงานหน่อยนะครับ
กองงานด้วยนะครับ
ใครเห็นจอยไหมคะ มองมาที่นี่นะคะ ทุกคนจะได้สวยหล่อพร้อมกันนะคะ
นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาในไลฟ์สดของเพจพรรคก้าวไกลสมุทรปราการนะครับวันนี้
โอเคผมนับให้แล้วกันนะครับยิ้มไม่พร้อมกันนะครับ
ที่เขต 5 สมุทรปราการมีสสมากกว่า 20 สสของทางพรรคก้าวไกลนะครับ
4 3 2 1 ยิ้มครับ
ยิ้มค่ะยิ้ม
ยิ้มครับยิ้มครับ
<laughs> อ๋อมี
ขอทุกคนพูดพร้อมกันค่ะส้มปั่นสานสัมพันธ์ค่ะ3 2 1 ส้มปั่นสาน
ส้มปั่นสานสัมพันธ์
สามพัน
สัมพันธ์
เย
เฮ้
้
โอ้
โอเคครับโอเคครับสุดยอดมากนะครับ เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมนะครับเราจะเริ่มทำการเขาดาวปล่อยตัวแล้วนะครับเราเริ่มทำการเขาดาวปล่อยตัวแล้วนะครับทีมงานพร้อมไหมทีมงานพร้อมไหม
เดี๋ยวไป เปิดตัวแล้วนะ
ทีมงานพร้อมไหมครับเคลียร์ทางให้ผมหน่อยนะ
เกียร์ทางเลยครับ
เคลียร์ทางให้ผมหน่อยนะ
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ด้วย
เคลียร์ทางให้ผมหน่อยนะครับเราจะเริ่มทำการเขาดาวปล่อยตัวแล้วนะครับสำหรับงานส้มปั่นสานสัมพันธ์ของเราในวันนี้ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับ
ย้อนแสงย้อนแสงย้อนแสง
วันนี้ประชาสัมพันธ์สำหรับนักปั่นทุกท่านนะครับ
พี่ไหมปั่นด้วยนะครับพี่ไหมจะ พี่ไหมจะ
ประชาสัมพันธ์สำหรับนักปั่นทุกท่าน
ไปได้ไหม เป็นห่วงพี่ไหมมากเลย
นะครับเรามีรถนำนะครับเป็นรถ
เดี๋ยวผมจะเก็บภาพตรงนี้ก่อนนะครับ
คุณตำรวจนะครับทะเบียน 34970นะครับวันนี้เราไม่ได้ปั่นแข่งกันนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราไม่ได้ปั่นแข่งกันนะครับรบกวนนะครับอย่าแซงรถนำนะครับรบกวนอย่าแซงรถนำนะครับโอเคสุดท้ายนะครับก่อนที่จะปล่อยตัวพร้อมกันไหมครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะ ทีมงานถามว่าพร้อมไหมนะครับ โอ้โห นะครับ ครับ <laughs> เดี๋ยวผมมีรถไปคันหนึ่ง อ๋อ มีรถนำอ๋อ
รถแห่นะครับรถแห่ด้านหลังนะครับใครที่วันนี้ไม่ได้เอาจักรยานมานะครับเตรียมตัวขึ้นรถแห่ด้านหลังได้เลยครับผมจะปล่อยตัวแล้วนะผมจะปล่อยตัวแล้วนะครับ
มีรถนำอยู่ข้างหน้านะครับ มีรถนำอยู่ข้างหน้านะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้ว5นับพร้อมกันครับ
5
5 4 3 2 1 ไป
4 3 2 1 ปีด
เริ่มเลยครับโอ้โหขอเดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านเลยนะครับตอนนี้เปิดตัวไปแล้วนะครับสำหรับทีมนักปั่นของเราส้มปั่นสารสัมพันธ์ของเรานะครับดูแลนะครับเรื่องของอุบัติเหตุกันด้วยนะครับงานในวันนี้นะครับเราไม่อยากจะให้มีอุบัติเหตุนะครับงานกำลังไปได้อย่างราบรื่นอย่างดีนะครับฝากทีมงานทุกท่านนะครับทีมงานขับรถประกบทีมงาน
รอบ โอ้ โห ปั่นดีๆนะครับทิ้งระยะห่างนะครับ <laughs> ทิ้งระยะห่างนะครับ ทิ้งระยะห่างนะครับทิ้งระยะห่างนะครับ ธนาเตรียมตัว อ้าว สวัสดีครับ
รถกู้ภัยพยาบาลรถหกล้อนะครับเตรียมตัว
เดี๋ยวต้องไปกับน้องฮุ
set up นะครับเตรียมตัว set up นะครับที่จะขับรถประกบและขับรถตาม
โอ้นี่ครับเป็นบรรยากาศในการเปิดกิจกรรม
นะครับเพื่อดูพื้นที่ตลอดริมทางคลองส่งน้ำนะครับวันนี้เรามี
นะครับ ส้มปั่นสานสัมพันธ์
รถนะครับพร้อมให้บริการ
Bike Life Move Forward Party ของทีมงานสสก้อยนิตยามีศรีนะครับ
3 คัน นะครับ 2คัน
ซึ่งวันนี้สวัสดีครับ นี่อ้าว ทีนี้เราไม่มีจักรยานใช่ไหมดีมากนี่เดี๋ยวเราดูนี่เป็นจุดไฮไลท์ของเรานะครับ
มานะครับมานะครับ
นี่จุดไฮไลท์ของเรานะครับ
ทีมรถแห่นะครับทีมรถแห่รอสัก้ครู่หนึ่งรอสักครู่หนึ่งนะครับ
โอ สสนี้นะครับนี่อยู่กับเราแล้วตรงนี้
ทีมจักรยานได้ออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีทีมรถแห่นะคะจากท่านที่
โอเค บางฉลงนะครับบางฉลงนะครับ
เราแต่ว่าไม่ได้ปั่นจักรยานนะคะเรามีรถบริการให้สอง
นี่นะครับบางฉลง มีทีมบางฉลงมีสสนี้อยู่บนรถแห่ของเราด้วย
สักครู่ครับสักครู่ ทีมงาน
นะครับ
มี
เมื่อวานใครดูไลฟ์สดของสสนี้บ้างนะครับ
โอเคนะครับ
เมื่อวานบอกว่าอากาศมันร้อนถนนมันร้อน
พูดทำเลย
วันนี้มาลงพื้นที่เลย
จะเอาใหม่ขึ้นรถเลย
<laughs> ไป
นะครับโอเคนะครับ
ลุย พึ่ง
เอาดีๆคิดว่าไง
ไปไหม โอเคธ
ความสนุก
นานะครับ
กับรถคันใหญ่
เดี๋ยวเจ็บแต่เขาสู้นะครับธนา
จะไปบรรยายตลอดเส้นทาง
ค่อยๆไปนะลูกเดี๋ยวพี่ต้องประคองไป ไม่ไหวยังไงขึ้นคันนี้ได้
รถคันที่หนึ่งที่มีสสไปด้วยนะ
แฝงตัวแบบไม่รู้เลย นี่
โอเคเดี๋ยวปล่อยตัวพร้อมกันนะคะสักครู่เดียวค่ะ
โอเคเดี๋ยว แอดมินเดี๋ยวขอขึ้นรถก่อนนะครับ ผม